วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันครับ
ไปเที่ยวดูตัวครับ
ไปเที่ยวอุดร วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันครับ
ไปเที่ยวดูตัวครับ
ไปเที่ยวอุดร
วันนี้เราจะไปอุดรนะคะเราจะ
ไปกับใครมั่ง
เราจะนั่งเครื่องที่เชียงใหม่อ่าบ่ายสองโมงนะคะ ไปกับพี่เนย แล้วก็พี่บอมค่ะ แล้วก็น้องออดี้
เฮ้
บ๊ายบายแล้ว
อะไร
ไป
อันเนี้ยอันนี้
ไปไหนนะออดี้
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวอุดรครับ
ไปเที่ยว
ตอนนี้หิว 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 เดี๋ยวแวะซื้อโรตีสายไหมตาเหลือก่อนนะคะ
นี่โรตีเจ้าอร่อยของลำปางนะครับ เมื่อก่อนอยู่ติดถนน แถวๆวัด ศรีบุญโยนะครับ ตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชนละ ย้ายเข้ามาในบ้าน ตาเหลือนะครับ เจ้าดังของลำปาง ก็เชิญได้ มาด้วยกันนะครับ
แผ่นนะจ๊ะ
สามสิบแผ่น
สามคนคือละสิบแผ่นพอแล้วค่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
นี่ครับ เจ้าดังของลำปางเลย
นู่นจ้ะถ่ายรูปจะเหลือหน่อย
ไป เดินทางไปอุดรต่อครับ
A few moments later.
และและและ
วันนี้เรามากับพี่ขานอีกหนึ่งคน
รายการขอดี
อันนี้ผู้ร่วมทริปของเรานะครับ เจ๊ของแสน
เกมเกมเกม
วันนี้โรงแรมที่อุดรแตกแน่นอน
อันนี้จะไป
ซีรีส์นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะพามากินส้มตำนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นร้านเด็ด
นี่ค่ะเอาปลาเลยไหมลูก
นี่ครับกินแต่ส้มตำนะครับอันนี้
เอาปลาเลยไหมครับ
กุ้งสดนะครับ
เอาเลยนะ
ได้ครบหรือยังคะรสชาติถ้าส้มตำมีปัญหาลูกค้าแก้ได้นะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นี่เจ๊มาเองเลยครับเจ๊มาเองเลยน่ากินมากเลยนะครับส้มตำทั้งนั้นนะครับตอนนี้
ได้ค่ะ
มันจะ
ห้าจานนะครับ
ตัวนี้
อืมแซ่บมากเลยนะลูก
เอ๊ะอ้าปากโอ้โห นี่โอ้โหโอ้โหพี่คานโอ้ยอุ้ยย้อยย้อย โอ้โห
อือหือ
พี่ขานซัดไปแล้ว
กินเผ็ดได้
วันนี้กินได้ไหม
อันนี้กิน
โอ
อืมอันนี้ก็กินได้
้อันนี้กินปลากันนะลูกตัวยังไม่
อืม พี่แต่ พี่แต่ พี่แต่
อืม
อืม
นะลูกเราได้ส้มตำมาครบ อีสานแท้ๆมันอร่อยดีนะหอม
พักครับ
นี่คือ
พักครับ ได้จัง
อันนี้คือผักผักอะไรอ่ะ
นี่คือผักอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะใบมะกอกไหม
อืม เออ
อืมใช่ไหมเดี๋ยวขอชิมอ่ะ
ยอด ลูกบอกว่าปลาครับอันนี้อันนี้เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะชิมปลาหน่อย โชว์หน่อย
ปลาครับ
โอ้โห ขออนุญาตโซยก่อนนะครับ
เหมือนต้องใส่น้ำแข็งอะเนาะขอน้ำแข็งมา
เอาชิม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 ตอนอุ่นหน่อยก่อน ไม่รู้น้ำเปล่าใส่อะไรน้ำ
วันนี้คูดไหม
อร่อย อร่อย ลองชิมหอมตำ
เดี๋ยวก่อนอร่อย
ว่าเรียบนี่ แนะนำ ส้มตำกุ้งแซ่บซีรีส์นะครับ
อันนี้จะเป็นสวนเด็กเด็กเล่นนี่จะเป็นอีกเราจะปรับปรุงอีกค่ะตอนนี้เราแค่ทำชั่วคราวเฉยๆค่ะแล้วฝั่งนั้นเราจะเป็นปูหญ้า ปูหญ้าให้เป็นปูหญ้าสดเลยแล้วข้างหลังจะเป็นโรงลานจอดรถที่แบบเราจะเทพื้นทำทุกอย่าง แล้วข้างๆนี้จะทำแบบรถทัวร์จอดได้ค่ะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้จะมีรถตู้ค่ะรถตู้จะถ้ามานี้ต้องโทรจองโต๊ะก่อนถ้าจะลูกค้าจะนั่งห้องแอร์นะคะถ้าจะนั่งห้องแอร์ตั้งแต่ห้าโมงจนถึงบ่ายสองลูกค้าต้องโทรจองค่ะถ้าไม่โทรจองจะไม่มีที่นั่งค่ะจ้ะแต่ช่วงนี้เราติดโควิดมันจะติดขัดนิดนึงค่ะค่ะแต่ถ้าหมดโควิดไป
อ่าฮะ และและนี่ปิดปิดกี่โมงคะ
ปิดสองทุ่มค่ะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งปิดสองทุ่มค่ะใช่ค่ะ ทุกวัน
ร้านละร้านอะไรนะครับ
ร้านกุ้งแซ่บซีรีส์ค่ะ
โอ้อย่าลืมนะครับ
ติดอันดับของเอออุดรธานีเลยนะคะ
โอ้นะครับอย่าลืม
ของดีเมืองอุดรค่ะเราเพิ่งขึ้นได้เดือนนี้นะคะ
โอ้
ลูกค้าติดตามเพจร้านกุ้งแซ่บซีรีส์นี้นะคะจะเข้าไปในเพจกุ้งแซ่บซีรีส์นะคะ
ได้ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท กุ้งแซ่บซีรีส์ค่ะ
นี่
จ้า
มาแล้วนะครับโอ้โหโอเคเลยครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ติดตามเลยนะครับอย่าลืมนะครับร้านกุ้งแซ่
ค่ะ
อร่อยจริงเยี่ยม
บซีรีส์นะครับอร่อยนะครับ
อิ่มมากเลยค่ะก็ ส้มตำที่นี่นะคะอย่างแซ่บแล้วก็อร่อยมากแล้วเดี๋ยวเราจะไปพักที่โรงแรมเซ็นทารากันนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเนาะว่าระดับไหน
อยากดูตาดูครับ อยาก ไม่ไปอยากดูการ์ตูน
ห้าดาวหรือสามดาว โอ้โอเคครับไปกลับไปโรงแรมก่อน
เอาดิบ๊ายบายก่อน
จริง มีคนจริงนะแล้วเป็นคนจริงนะ อะไรอีกอะไรครับได้เล่นน้ำแล้ว
นี่นะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับโรงแรม
ได้เล่นน้ำแล้วได้เล่นน้ำแล้ว
นี่นะครับเราตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะครับ ติดกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับโรงแรมเซ็นทารานะครับเราถึงที่พักแล้ว อ่าเด็กๆ
แม่ได้เล่นน้ำแล้วได้เล่นน้ำแล้ว
ใครจะเล่นน้ำยกมือขึ้น
อะไรไม่รู้ เด็กเล่นกันเร็ว
ตอนนี้วัดไข้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผ่านการสแกนเรียบร้อยแล้ว เอาของได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปในห้องพักกันนะคะ วันนี้เราพักอยู่ชั้นห้า
สวัสดี ทำไมที่
โอเคครับ คุณพี่บริการดีมากสุดๆเลย อ่าเสียบการ์ดเปิดไฟ ไปเอานี้เข้าไป
ลูกเป๋า
ลืมกระเป๋าเดี๋ยวพ่อมาเอากระเป๋า โอเคครับตอนนี้เรามาถึงห้องพักแล้วนะ ที่นั่งนะครับ อืมตอนนี้ นี่นะครับก็จะเห็นโอ้ เห็นวิว
เราก็จะเห็นวิวของ
เมือง
จังหวัดอุดร
นะครับเมืองอุดร
ของเมืองอุดรเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห รถเยอะ
สวยมากเลย
อืมสวยไหม
ขอที่ดูบ้านหน่อยกันนะ
สวยมากเลยอ่ะ
ชั้นบน
สวยมากเลยอุ้ยเยอะทำไปไหม
เราอยู่ชั้นบนสุดที่
เก่ง
โรงแรมเซ็นทารานะครับชั้นสิบสี่ อ้าวนะครับตอนนี้ก็นี่เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ
ว้
นี่
ขอประตูน
าว
ตู้เย็นก็มี
เขามีคนสีเขียวให้ด้วย
มีเครื่องดื่มนะครับเห็นไหม
มีที่คู่ดูมีข้อนี้อยู่
อืมอ่ะดิมีเครื่องดื่ม
มีที่มีน้ำ
ใช่มีอะไรอีกมีเครื่องดื่มมีน้ำมีอะไรอีก
มี มีแต่ที่
มีน้ำส้มไหมน้ำส้มอันไหน
อันนี้ครับ
น้ำส้มอันนู้นใช่ไหม
แต่ที่มาให้เหมือนกันเนี่ยบรรทัดครับ
โอเค
อืมใช่ไหมอ่าเราไปดูห้องน้ำก่อนไหมอ่าดิดิพาไปดูห้องน้ำหน่อย
พาไปดูห้องน้ำหน่อยลูกห้องน้ำอยู่ไหน
โอเค มีโอสามารถข้างนอนนะ
อ่ามีโทรศัพท์ด้วยนะโอเคไปดูห้องน้ำหน่อย
ไป
มีขอตัวที่ของ
อ่ามีวิวด้วยไปไปดูห้องน้ำมีที่นั่ง
ไปดูมีที่นั่ง มีที่ตรงนี้แต่นั้นแต่นั่งตอนนี้
อืม
มีก็ไอ้ที่ที่
มีเก้าอี้นะรีวิวแล้วอ่ะ
นั่ง ครับ
อ่าในห้องน้ำห้องน้ำมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ครับ มีที่ที่เออี
มีที่ขี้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 
ตอนนี้ น้องโมอาบน้ำตอนนี้
เออล้างมืออาบน้ำตรงนี้อ่าอาบน้ำตรงนี้ลูก
ไหม ไหม อาบน้ำตอนนี้
อืมอาบน้ำตรงนี้ใช่ไหมเปิดยังไงอ่ะนี่เข้าไปซิอาบน้ำตรงไหน
นี่ไง เข้าไปอาบน้ำ
ตอนนี้ครับ
อ๋อ
ให้บาสโลที่ให้ร้อนๆนี่มาลงให้ฝั่งนี้นะให้
อืมขึ้นทางน้ำอุ่นลูก
ครับ
อ่าอันนี้ล้างมือยังไงอ่ะเปิดดูดิ
ทำไมปวดแบบนี้ปิด
แกมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ
อ่ามีแต่บอกด้วย
เอาไว้สระผมเดี๋ยวเพราะว่าที่นี่เขามีไอ้สระว่ายน้ำอยู่ชั้นห้าเนาะ
เสียที่อร่อยครับ
เผื่อไปเล่นน้ำแล้วก็มาสระผมเป่าไดร์เป่าผมได้
โอเค
โอเคค่ะ
ไป
ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกัน
ตรงนู้นก็จะเป็นโซนน้ำลึกนะครับ แล้วก็เด็กๆเขาจะมีรั้วกั้นนะครับหายห่วงได้
น้ำ นุ่มพัด
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะนี่เขาถามเราชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะโอ้เขินไม่เขิน
อันนี้ชื่ออะไร
อดีค่ะ
อ่าชื่อออดี้ครับ
ชื่ออะไร
เขิน
ชื่อเวลาค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องเวลาครับ
น้องเวลาโอ้ชื่อเพราะจัง
น้องเวลาค่ะเออเวลาเขิน